โอเคมาแล้วนะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งส่วนหนึ่งหนึ่งสองยังไม่มานะครับตอนนี้รถยังเสียเวลาอยู่นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยกว่านะครับสำหรับหนึ่งหนึ่งสองโอเคหนึ่งหนึ่งวันนี้ก็ได้ จี เอ มาทางขบวนฮะ หมายเลขอะไรฮะวันนี้ เปิดไฟมาด้วยนะฮะ จี เอ สี่ห้าสี่เก้านะครับ
ผู้โดยสารประชาที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงโปรดนำสิ่งของสัมภาระท่านนำลงจากขบวนรถได้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
หนึ่งหนึ่งสองยังไม่มานะครับ
ขบวนรถที่จอดรับใช้ใช้หนึ่งเป็นขบวนเร็วเพื่อขึ้นขบวนที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเด่นชัย ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารที่พอแล้วโปรดนำสิ่งของสัมภาระท่านนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
ไม่รู้นะครับว่าจะไปรีหนึ่งหนึ่งสองสถานีอะไรเนาะ นะครับ ออกได้ครับ
ขบวนรถที่นี้มาออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
ตอนนี้เที่ยงสี่สิบเก้านะครับ ก็ ไปโดนขบวนเจ็ดแซงมาที่ทับกิจนะครับแซงมาก่อนหน้านี้
บางนา ตะพานหินขบวน เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
นะครับ โดนขบวนเจ็ดแซงที่ทับกิจมาก่อนหน้านี้นะครับขบวนเจ็ดถึงได้มาก่อน ชั้นสามปรับปรุงใหม่สี่คันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าหนึ่งหนึ่งสองจะร้อยหรือเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวรอดู